ใครๆก็คิดว่าอีลอน มัสก์เป็นอัจฉริยะ หลายๆคนตั้งฉายาให้เขาว่าเป็น Serial Entrepreneur จากการสร้าง Wow Business ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังฉากมีความล้มเหลวซ่อนอยู่มากมาย เขาเคยถูกปฏิเสธจากการรับเข้าทำงานที่ Netscape เพราะขาดประสบการณ์ เขาเคยโดนไล่ออกจากการเป็น CEO ของบริษัท Zip2 ที่ตนเองก่อตั้ง เขาเคยโดนไล่ออกจาก PayPal ระหว่างทริปฮันนีมูน เขาเคยเกือบล้มละลายจากความล้มเหลวของ SpaceX ใน 3 ครั้งแรก จนทำให้เกิดความเคลือบแคลงจากเหล่า Investor อย่างมาก โชคดีที่มาทำสำเร็จในครั้งที่ 4 เขาเลยได้รับงานจาก NASA เขาเคยประสบปัญหาการเงินอย่างหนัก เพราะรถยนต์เทสลามีต้นทุนสูงกว่าที่คาดไว้หลายเท่า จนบริษัทเกือบต้องปิดตัวลง นี่ยังไม่นับรวมถึงเรื่องราวในชีวิตส่วนตัวตั้งแต่การสูญเสียลูกชายคนแรก การถูกบูลลี่ในสมัยเด็ก เคยป่วยหนักจากมาลาเรียจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นถ้าจะมีใครสักคนเรียนรู้ความล้มเหลวได้ดีมากๆ ก็เชื่อแน่นอนว่าอีลอน มัสก์น่าจะเป็นคนหนึ่ง อย่างที่ไม่ต้องสงสัย หรือไม่แน่การล้มเหลวในธุรกิจของเขาอาจจะอยู่ในแผนการสู่ความสำเร็จที่เขาตั้งใจไว้แต่แรกก็ได้ ความล้มเหลวเป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องเจอ ถ้าสิ่งที่ทำยังไม่เคยผ่านความล้มแปลว่าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งสิ่งนั้นให้ดีมากพอ อีลอน มัสก์